แม่ติ๋มข่อยพุ่นน่ะเอาเคลียร์เดี๋ยวแล้วออกไปแล้วเอาตะไคร้มาพร้อมพุ่นต้องห่วงแม่ติ๋มนี่แม่ติ๋มติ๋มริมนี่โอ้ยป้าพวกเจ้าเบิ่งดู คนนั่งอยู่พ้าเขา
นุ่งกัดดิ้นดิ้น้ดิ้นดิ้นดิ้น
โอ ย มาดิ้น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 ยุงกัดเฮ้อกินหอย
เน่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 ดู
ระวังปากนะลูกปากมันจะจะกินอย่างนั้นหนูมา มันไม่มีแล้วมันหมดแล้วนะ
นี่ที่นี่ที่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ของหนูอยู่นี่อ่ะกินไก่ดีกว่า
อืม หาหลานกินข้าว
กินไก่ดีกว่าอันนี้นี่ที่แกะแล้วอ่ะนี่แกะแล้วอยู่นี่
ตำมะฮง
ระวังบาดปาก
ทอดปลาเอามาให้
บาดปากอ่ะเช็ดมือก่อนเช็ดปากก่อนลูก
แม่นางเป็นผู้หมัก
เช็ดปากก่อนแม่เช็ดมือด้วยให้สะอาดด้วยโอเค
ทอดตำมะฮุงใส่บักกอกหุ่นหลานคอย
โอ้มามามาแม่
อาลุยเลยเดี๋ยวยายอาบน้ำให้
ลุยเลยลูกเดี๋ยวอาบน้ำทีเดียว
ต้องฝึกการกินอย่างนี้แหละ
โอ้ยยุ่งไหมก็ไรค่ะ
ไปบ่แม่เอ้า
อืม ตำบึ้นบึ้นอยู่นี่
คืออะไร
แล้ว
ดิ้นดิ้นยุงกัดดิ้นลูกดิ้นดิ้นดิ้นโอ้ยแม่มันจะกัดอันนี้แผลจะเป็นไข่ด้วยสองขาวเนี่ย
ให้ล่ะลูก อืมยายไรให้โอ้ยยายไรให้
ยุ่งไร ตำ
อืม
ก็เลยมาแม่ก็เลย
เห็นไหม
ก็เลยไปใส่
เละเออกินเลยค่ะ
ไหนเลือก
กินเลย หนูกินเลยหอยเนี่ย โอ้โหยุงตัวเล็กๆ
กินเราเลย
มันเป็นยัง
เย็นเปล่า
ไหนยายดูสิ
จะจะกินแล้วเปล่า
อืมกินได้กินได้
กินหอยกินหอยน่าจะกินหอย พี่พลอยแกะเก่งนะพี่พลอยอ่ะ
นี่ไงย่าแกะให้แล้วเนี่ย
อืม
ย่าหนูหอยแครงย่าไว้ไหนอ่ะ
นี่
อ๋อ
โอ้ยอยู่กับหาว
ตายตายตาย
เอาไปเลยนะเอานั่งก็หลาน
กินน้ำเนี้ย
อืมพี่น้อง
เอา
ขยับมานี่อีกคนนึงเดี๋ยวบาดบาดบาดอันนั้นมันสิบาดเลยเป็นเห็ดแตกเลยด้วยนะมามาพิมพ์มาแม่พิมพ์
กินมื้อเลยอ่ะ ยายกินมื้อเลยอ่ะ
กินเลยหนูจะเอานั่นนะ
ย่าอันไหนห้องใส่เปียกอันนี้สิ
พี่
มือหมัดมันตาเล่
แม่ละไว้ละ
อืม
ตาเล่มือหมัดนะ
อ๋อตาเล่ตาเล่
เอา จะเลยเอา
มือหมัดนะ
งูกัดนะงูกัดนะหรือว่าอะไรพูดใหม่สิ
มือหมัด
งูกัด
ปล่อย
มือมือหมัด
อ๋อมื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 อบาด
มือบา
อืมจะบาดมือมันจะบาดมือนั่นแหละ
มันจะบาดมือไม่ใช่มือบาด
เพิ่น เพิ่นเว้ากลับกัน
ตาเล่มือมือบายูจุ
เออเออเอ
บาดมือไม่ใช่มือบาดลูก
จะตอบตาเลย
อย่าขอทิชชู่หน่อยหอยแครง
ตาแหละ
เฮ็ด
ห่วยแล้วจึงอยากพูด
โอ้
เลือดเห็นไหมเห็นเลือดเลือดมันมีเลือดลูกหนู
เผย
เอาเอาเอานี่ไปไว้ทางใจจ้ะเป็นสิมากินน้ำห้องว่าแม่นายแอลมาแม่พิมพ์นั่งเลยรถ
กินไม่ได้นะ อืม
จ้ะแม่
มันคือติดกล่องมานั่งน้ำพิมพ์
เคียง
ห่วย
มันเคียงเนาะ
นั่งน้ำแม่มันเที่ยง
กินเลยค่ะ กินด้วยกันเลย
ดึง
อร่อย
ค่ะย่า
เลือกบอก
อร่อยไหม
กินด้วยกันเลยค่ะ
อร่อยไหม
พี่เห็นจะต่ำหัวออมอยู่
ถ้าบ่พากันกินหยังบ่พากันหยังคือจะกินมาตำหุ้งเพิ่มหุ้งเพิ่มมันสุก
ก็กินได้ยัง กินน้ำขวดนึงแม่น้ำคนละครึ่งขวดอืมปลา
มามานะเอามา
ปู
กินด้วยกัน
มา
เอาแม่ไม่เอา
นั่งเลย
เข้มไหมแม่เออพี่มะนาวห้องพี่ก็ได้
เงี้ยจับ
อืม
จ้าแม่
ระวังร้อนนะแม่ ระวังเผื่อร้อนจริง
มะนาวร้อน
มันเรียกวามพีดูแต่ด้วย
ๆเอาตา
นี่ผักกระถินเด้อ
น้ำจิ้ม
ไม่เอาอะมันตุ้มตำ
แต่มันดู
ขอเย็นๆได้
ย่า
สีเหลือง
ขวด
ขอไว้หน่อยมันเยอะ
ด้วย
มันจิ้มบ่
อ่ะ
มันจะเป็นเหมือนเลือดนะ
เนี่ยมันเยอะก็เลยจะเอาต้มไก่วางนี่ไง
ดู มันเป็นแผลด้วย
เป็นแบบนี้แล้ว
จิ้มน้ำก่อน
นี่ไง มีแผลเลือดแล้วนะ
มันเห็นเลือดเลือดไว้แค่
บอกใช่ไหม
โอ้
มัน
ยมัน
เยอะเลยนะ
โอ้ยยังมาโดนตีเปียอะไรอีกโอ้ย
ตาเล่เห็นไหมเลือดอ่ะ มันมีเลือดอยู่หอยอ่ะ
ตีเปี้ยเลยนะปนติตีตาแล้วมัน
โอ้ยหนูถอยปะ
อืม
บ่รู้ใช่ป่ะ
ต้มไก่เหรอเผ็ดขอดกรอบ
คือบ่รู้ใช่ ไปบ่รู้คน
กินหมูฉันไม่กระป๋อง
โอ้กลับมายังอีก
มันจะบาดมือนะ
กินหมูกินนี่เปล่า มามามาดูนะตาเลยนะไหม
อืมอืม
แม่เนี่ยพักเนาะปลาต้มหอยแครงก่อน
เลยไม่อยู่อยู่กับใคร
เอาหมูกินหรือเปล่า
อุ้ยกินหรือเปล่า
กินแท้
ไม่กินค่ะอันนี้ไม่กินยายไม่กิน
ไม่รู้ กินไม่เปล่า
กินค่ะหนูแกะให้ยายเลย
จำมาได้หรอต้องมันขึ้น
ไม่
ตลาดได้ไหมล่ะ
ไม่
อ๋อ
เดี๋ยว
แบบนี้
ไม่
บอกเลย
ไอ้ย่างโง่ไหม
ไม่เปิดหนูเลย
แม่ ไม่ได้เอาช้อนตักน้ำยา โอ้น้ำ
คืออ่อนคือเสียบ
จะมาอีหลีสิช้อนอีหลีบ่
ต้น ต้นหยัง
ช้อนอีหลี
ว่าเพราะว่าพันไหนสิไปซื้อมาเฮ็ดนากันโอ้ยอย่ามาเล่นอย่ามาเล่นไปไปนั่งกับยาจันทร์ลงไปไปกินข้าวไป
ต้นใหญ่
ไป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 
ต้มไก่เข้มบ่แม่
อยากกินแต่
จ๋า
ไม่อยากกินกินหอม
ไม่หอยหยิบค่ะหอยมันมีเลือดด้วยเห็นไหมแอม
ไม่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 อย่าบาดมือแม่
เอ๊ะ
กิน
แม่แม่
เอ๊ะมันเป็นแผลอีกนะลูก
มันบาดมือนะ
ไม่ได้ ถ้ายายบอกว่าเล่นไม่ได้ก็เล่นไม่ได้สิ
เอาออกมา
ฟังหน่อย
แม่ออกงี้บ้าอย่างอยากกินอย่างอื่นอ่ะกินก๋วยเตี๋ยวไหม
เลย
นี่หนูหยิบกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอ่ะลูกชิ้นอ่ะ
แจน
หนูกินผัก
กินอันนี้
อยากกินอันไหนคะผสมน้ำไป
ไปกินอันนั้นเออสดใจเอาถ้วยหน่อยบ่แม่นี่ถ้วย
ไม่เอาค่ะไม่เอาอันนี้แหละ
อืม
อยากกินดูเดี๋ยว
มันห่อนเด้อ
โอ้ย
อย่าคายอย่างนั้นคายบอกตาตาจะเอา